ก็สวัสดีผมปูนเพื่อนเรียกว่าปูนกล้องพัง ก็ เหมือนมันมีเสน่ห์นะกล้องฟิล์มเนี่ยมันจะไม่เหมือนกล้องดิจิตอลตรงที่ว่าเราสามารถได้ความละเอียดของภาพได้มากกว่ากล้องดิจิตอลเพราะฟิล์มเนี่ยมันเป็นกระบวนการของมันเป็นสารเคมีทำให้เราได้ภาพที่ละเอียดกว่าถ้าโฟกัสเข้าถ้าโฟกัสไม่เข้าก็เบลอแล้วก็ความหายากของมันไม่ก็ ความที่มันไม่ค่อยมีมือหนึ่งก็เป็นเสน่ห์ที่ทำให้ชอบ ส่วนที่ชอบ คือความไม่แน่นอนเราไม่มีทางรู้ว่ารูปที่ออกมาจะเป็นยังไงแต่ตอนถ่ายเนี่ยเราไม่รู้เลยแล้วถ่ายได้รูปอย่างนี้ก็คือ เราไม่รู้เราจะรู้อีกทีตอนล้างแล้วก็ตอนอัดออกมา กล้องตัวแรก เป็นกล้องที่เราซื้อตอนเรียน วิชาถ่ายภาพ ตอนปีหนึ่ง ก็คือ Canon เอฟ ที บี เป็นกล้องเอ่อแมนนวล ที่ใช้ง่าย เทียบเท่ากับพวก Nikon เอฟ เอ็ม เลยก็เป็นกล้องที่ดี ใช้เรียนตั้งแต่ปีหนึ่งถ่ายส่งงานมาจนถึงทุกวันนี้ยังใช้อยู่เป็นกล้องที่สมสมบัติมากอึดเป็นกล้องที่เหมาะสำหรับมือใหม่ ใช้งานง่ายไม่ต้องคิดเยอะก็คือ เล็งโฟกัสกดชัตเตอร์เลย ชอบที่สุดชอบที่สุดก็เป็น Canon เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอ็น นะไม่ใช่ เอฟ หนึ่ง ตัวปกติด้วยความที่มันเป็นกล้องโปรก็คือฟังก์ชันอะไรหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างดีตอบโจทย์กับผู้ใช้งานที่มีความเร่งรีบหรือมีความทำงานด้วยความจริงจัง สูง ความวิเศษอ่ะเป็นกล้องที่ค่อนข้างหายากแล้วก็มีราคาที่สูงแล้วก็เป็นกล้องของ Canon ตัวเดียวที่สามารถถอดกะโหลกได้ที่เป็นรุ่น F นะที่เป็นรุ่นโปรสามารถถอดกะโหลกได้เราสามารถ มองช่องวิวในระดับเอวได้เป็นความเท่ที่ชอบเหมือนกันเป็น คู่แข่งของ Nikon เอฟ สาม แพงที่สุดก็ตัวนี้แหละ เอฟ หนึ่ง เออสถานที่ Dragon Town แถวสามย่านจุฬาสวยออกจีนๆสถาปัตย์ interior สวยมาก ด้วยกระแสทางสังคมแล้วก็กระแสเหมือนจะเป็นศิลปินหรือดาราที่นิยมกลับมาใช้กล้องฟิล์มด้วยอันนี้เป็นส่วนของกระแสหลักนะส่วน คนที่อินอยู่แล้วแล้วก็ชอบถ่ายฟิล์มอยู่แล้วเนี่ยจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่นี้เอาพวกกระแสหลักก่อนกระแสหลักก็คือเราจะเห็นตามอินสตาแกรมก็คือเหมือนพวกดาราเกาหลีใช้อะไรเงี้ยเซเลบใช้ก็เริ่มมีคนแบบกลับมาเล่นกล้องฟิล์มก็จะหารุ่นที่ดาราใช้กันก็เป็นกระแสที่ทำให้กล้องฟิล์มเนี่ยกลับมาเป็นที่นิยมแล้วพอ เริ่มมีคนรู้จักมากๆเนี่ยเรื่องการถ่ายฟิล์มเนี่ยเริ่มเป็นกระแสแบบดังมากๆในช่วงสองปีที่แล้วก็คือ บูมมากๆเลยก่อนจะมีโควิดเพราะด้วย character ของตัวฟิล์มที่มันไม่เหมือนกับดิจิตอลนั่นคือฟิล์มเนี่ยมันจะให้ character ต่างกันที่เราเลือกใช้ฟิล์มเราใช้ฟิล์มที่เก่าหน่อยเราก็ได้ค่าสีที่แปลกๆมันก็ทำให้คนเนี่ยอินหรือชอบใน character ฟิล์มนั้นๆส่วนคนที่ถ่ายอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะถ่ายเป็นงานอยู่แล้ว หรือถ่ายเป็น content ของชีวิตอยู่แล้วก็คือ ชอบมาอยู่แล้วไม่ได้ตามกระแสหลักอะไรอย่างเงี้ย สรุปเลยก็คือคนที่กลับมากล้องฟิล์มเนี่ย เล่นตามกระแสเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มซาไปแล้ว คนที่ชอบที่ถ่ายฟิล์มเนี่ยมันจะไม่เหมือนดิจิตอลก็คือไฟล์ดิจิตอลเนี่ยผ่านไปเท่าไหร่ไม่รู้แหละมันอาจจะมีวันหายได้แต่ถ้าเป็นฟิล์มเนี่ยเมื่อภาพมันถูก บันทึกในฟิล์มนะล้าออกมาเนี่ยอยู่เป็นอีกร้อยปีจนตายก็ไม่หายมันเป็นเสน่ห์ของฟิล์ม ครับ ก็ กล้องที่เราชอบแล้วก็มีเหมือนจะมีประวัติกับเราที่สุดก็คือกล้อง Canon เอฟ หนึ่ง มันก็เหมือนกล้องธรรมดาแต่สำหรับเราคือมันเป็นกล้องที่รู้สึกว่า เหมือนเราก่อนได้มาเนี่ยเราได้คุยกับเออคนคนหนึ่งไว้ก็คือเหมือนสัญญาว่าจะเอากล้องตัวเนี้ยไปถ่ายเขาแล้วก็ตอนนี้ก็คือไม่ได้คุยแล้วก็คือ ไปแล้ว ก็เหมือนเป็นกล้องที่มีคุณค่าทางจิตใจตัวหนึ่งเลยแล้วก็เป็นกล้องที่เราซื้อเองที่อยากได้มากๆแล้วก็หายากมากๆไม่ค่อยมีคนใช้แล้วก็เป็นกล้องที่ทำให้เราแบบรู้สึก หลายความรู้สึกนะทั้งรู้สึกแบบโปรขึ้นเพราะเราสามารถไว้ใจกับกล้องตัวนี้ได้แต่กล้องตัวนี้ก็ซื้อ ซื้อเพราะผู้หญิง นั่นเอง แต่ ก็แห้วนะครับ เป็นกล้องที่ทั้งช้ำแล้วก็ทั้งดีใจตัวหนึ่งเลย